พวกเราเกิบ
หลาม
วันนี้นะทุกคนเราจะมาเล่นเกมตัดหญ้ากันใน Roblox นะครับ เย
เย้
ซึ่ง map นี้นะผมก็จะเป็น map ที่จะให้เราตัดหญ้านะแค่นี้แหละทุกคนตัดหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ
ตัดหญ้ามันเสียเปล่าเจ้ากบกินเลยดี
โอ้ยนายกินเป็นคนเดียวเถอะจะว่าไปฉลามเคยกินหญ้าหรือเปล่า
ฉันไม่เคยกินเลยเจ้ากบมันรสชาติยังไงเหรอ
อ่ะลองชิมดิ <laughs> ชิมเลย
งำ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 โอ้โหอร่อยอย่าบอกใครงำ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 โอ้ย
และนี่ก็คือรถที่เราจะใช้ตัดหญ้านะทุกคนครับมาฉลามขับเลยดีกว่าไหม มันจะมีหญ้าอยู่ตรงนี้นะฉลามนี่ขับชนหญ้าเลยเราก็จะถอนหญ้าเลยแบบนี้เห็นไหม
โอ้โห เฮ้ยมีมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยเจ้ากบ
กดอะไรไง
กด V เว้ย
อ๋อกด V โอเคเราสามารถมองแบบนี้ได้นะคนครับ แต่ฉันมองแบบไกลๆดีกว่านะเติบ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 ถอนไปเลยฟินไหมทุกคนฟินไหม
โอ้โห โอ้โห ไม่ฟินเลยเจ้ากบ
<laughs> ออกจะฟินนะทุกคนนี่ดูดิถอนไปให้หมดเลยนะฮะหญ้าเยอะเกินเกมนี้ก็คือจะให้เราตัดหญ้านะทุกคนแล้วก็เอาเงินที่เราตัดหญ้าเนี่ยไปซื้อของใหม่นะฉลามนะ
อ๋อ
ตอนนี้คือเรามีรถกากๆอยู่นะผมถ้าเรามีเงินเมื่อไหร่ก็ไปซื้อรถใหม่ได้เลยนะ
เอ้ยตัดต้นไม้ได้ไหมเนี่ยเจ้ากบเออ
ลองดูดิลองชนดู เจ็บเฮ้ย
โอ้ย
<laughs> โอ้โห รถแรงสูงชนต้นไม้ทีต้นไม้ปลิวหายไปเลย
โอ้ยหลุดไปทั้งโคนเลย
และตรงนี้ทุกคนครับจะมีเขียนว่า go to shop นะทุกคนครับลองไปดูร้านค้าดีกว่านะว่ามีอะไรให้เราซื้อหรือเปล่านี่ไงทุกคนครับจะมีเป็นรถให้เราซื้อนะอันนี้เป็นรถ starter นะฮะอันนี้เป็น basic นะทุกคนราคา 15,000 เอ้ยผมมีตังค์ซื้อเลยนี่มันก็จะมี status บอกนะทุกคนครับนี่คือ 15,000 coin นะราคาแล้วก็30 speed อันเก่าคือ25 speed นะแล้วก็เพิ่ม 1.5 คูณเข้ามาทุกคนครับโอเคซื้อเลยดีกว่านะ 15,000 ซื้อไปเลย yes ไปเลยครับทุกคนครับ
เออซื้อด้วย
โอเคมาดูคันใหม่ซิมันจะแรงหรือเปล่า
เอ๊ะ โอ้โฮ
เฮ้ยรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นเนาะใช่ไหม
ใช่รู้สึกเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเนี่ยเจ้ากบ
ใช่ดูสิทุกคนครับตัดหญ้าก็ดีขึ้นนะครับผมชนมาเลยไม่สนใจต้นไม้เว้ยและหลอดด้านขวานี่นะฮะน่าจะเป็นหลอดที่แบบว่าหญ้าที่ถูกถอนหมดแล้วนะถ้าเราทำ 100% ก็คือจะไม่มีหญ้าเหลือเลย
แสดงว่าเซิร์ฟนี้เรามีตังค์จำกัดสินะเจ้ากบ
ยังไงอะ
อ้าวก็ถ้าหญ้าไม่โตขึ้นเราก็ตัดไม่ได้อีกใช่ไหมเล่า
มัน reset หญ้าได้เห็นไหมด้านซ้ายมันจะเขียนว่า reset นะ
อ๋อโอ้โฮฉันนี่ก็คิดไปไกลเลย
และมันก็สามารถซื้อที่ใหม่ได้ด้วยตรงนี้ทุกคนครับ 30,000 นะฮะเราสามารถที่จะซื้อแผนที่ต่อไปได้นะเจ็บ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 เฮ้ยไม่นะ
อะไรเจ้ากบ
ฉันตัดไปโดนเผ่าพันธุ์ฉันตายเลยโอ้
ไม่ต้องเศร้าไปหรอกเจ้ากบเผ่าพันธุ์นายนายฆ่ามาเยอะแล้ว
เออว่ะเฮ้ยตอนนี้นายมีเงินเท่าไหร่แล้วฉลาม
โอ้ฉันมี50,000เจ้ากบ
โอ้ยเอาว่ะ
ฉันว่าไป map อื่นดีกว่านะเว้ย
นี่เลยซื้อ map อื่นเลยทุกคนครับนี่ 30,000 นะฮะซื้อเลยกดซื้อไปนะครับเพื่อไป map อื่นแล้วก็ลองขับไปดูซิว่า map ต่อไปคืออะไรทุกคนครับ ว้าว รู้สึกว่าหญ้ามีความแห้งมากขึ้นใช่ไหมเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยนักถอนหญ้าแห่งประเทศไทยมาแล้วเดี๋ยวมาดูตรงกลางก่อนทุกคนครับตรงนี้คืออะไรที่สุ่มสัตว์แหละใช้ราคา 200,000 นะอันนี้ใช้เท่าไหร่ 100,000
เจ้ากบฉันอยู่มาตั้งนานฉันยังไม่รู้วิธีลงจากรถเลยอะ
กด E ไง
<chuckles> อ๋อ <laughs>
ตรงนี้มีเป็น 500,000 ทุกคนครับสุ่มไข่โอ้ยโคตรแพงอ่ะเดี๋ยวไปเก็บเงินดีกว่าทุกคนครับแล้วก็มาสุ่มสัตว์นะฮะนี่ 200,000 โอเคครับไปเก็บเงินก่อนแมปต่อไปทุกคนครับใช้เงิน 600,000 นะฮะโคตรเยอะแต่ว่านายใช้เวลาเก็บไม่นานนะเพราะยามันได้เงินเยอะมากเลยทุกคนครับเนี่ยแหวนแหว
เฮ้ยรถไฟชนกันเอออ้าว
นประสานงา อ้าว เราเป็นผีหรือเปล่าเนี่ยฟินไหมทุกคนดูนี่ครับความหญ้าหายฟินไหมฟินไหมทุกคนครับฟินไหม เอาล่ะทุกคนครับถอนไปเรื่อยๆ ตลกเวลาต้นไม้ปลิวอ่ะผมมีเงินตอนนี้แสนแล้วนะฮะจริงๆสามารถซื้อรถคันใหม่ได้แล้วแต่ว่ายังไม่ซื้อนะรอสุ่มสัตว์ดีกว่าทุกคนชนต้นไม้ใหญ่นี่เลยโอ้ ปลิวไปเลยนะฮะรถคันนี้โคตรแข็งแรงอะ
เฮ้ยเจ้ากบ
อะไร
ฉันจะสุ่มสัตว์แล้วนะเว้ย
เฮ้ยมีตังค์แล้วเหรอ
เออฉันสุ่มแค่ตัวละแสนก็พอ
อ๋อเออว่ะมีแสนหนึ่งนี่หว่าทุกคนเอ้ยแต่ฉันรอสุ่ม200,000ดีกว่าเผื่อได้สัตว์ดี
โอ้มะลึกกึกกึ๋ยโอ้มะลึกกึกกึ๋ย
เฮ้ยมีการท่องคาถาว่ะได้ตัวอะไรฉลาม
โอ้โฮได้ Roller ตัวที่หาง่ายที่สุด <laughs>
<laughs> เฮ้ย
เนี่ย
อันนี้คือสัตว์เลี้ยงเหรอ
ใช่เป็นระดับ common เว้ย
โอ้ของมันนี่โคตรเท่
ถึงจะกากแต่ก็เท่นะครับ
อะไรทุกคนครับเรามาสุ่มไข่ดีกว่านะฮะตอนนี้ผมมีเงิน200,000แล้วมาดูซิว่าจะได้ตัวอะไรทุกคนครับ ตรงนี้คือ500,000ใช่ไหม200,000อันนี้เท่าไหร่ อันนี้100,000นะฮะอันนี้250,000เอา200,000ก่อนทุกคน นี่ครับมาสุ่มเลยดีกว่าดูซิจะได้ตัวอะไรนะฮะ โอ้เป็นเหมือนที่จับตุ๊กตานี่หว่าสุ่มไข่เฮ้ย โกโรเลอร์เป็นระดับที่หาง่ายที่สุดโอเค
เออ <chuckles>
<laughs> status ตัวนี้นะฮะคูณ8เหรียญ20 speed ทุกคนแล้วก็18 range นะครับสัตว์ชั้นนี้เหมือนนายแล้วนะแต่สีทองใช่ไหม
ใช่แต่สีทองมันก็ดูเท่กว่าจริงๆแหละนะเจ้ากบ
ใช่ตัดหญ้าต่อไปนะฮะเกมนี้ก็มีแค่ตัดหญ้านี่แหละ
ชีวิตนี้พี่ตัดหญ้าโอ้โฮ มีแค่เนี้ยแหละเจ้ากบร้องเพลง <chuckles>
เออไอ้รู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงเรามันช่วยตัดด้วยปะเนี่ยเอ้ยมันช่วยตัดด้วย
เฮ้ยจริงเหรอเจ้ากบ
ใช่
เฮ้ยแล้วถ้าเราอยู่เฉยๆนี่สัตว์เลี้ยงมันจะตัดเองไหมเนี่ยไหนลองดูซิ
เออลองดูกัน น่าจะไม่นะมันน่าจะช่วยเราตัดบริเวณที่เราไปตัดอะ
เฮ้ยมาตัดเองให้ฉันเจ้ากบ
โอ้จริงเหรอ
สบายและใช้งาน <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเก็บเงินซื้อรถคันต่อไปดีกว่าทุกคนครับคันต่อไปรถราคากี่บาทนี่
น่าจะประมาณ100,000นะเจ้ากบ
ราคา 99,000 ถ้าซื้อข้ามขั้นเลยนี่ก็ 300,000 นะ
โอ้ยฉันเก็บข้ามขั้นดีกว่าตอนนี้ฉันมี180,000แล้ว
โอ้ยเอาว่ะ
เจ้ากบ
อะไร
มันจะมี item ตาม map ที่เป็นเห็ดเว้ยถ้านายไปเก็บเหมือนมันจะสุ่มของอะไรสักอย่างอะเจ้ากบ
โอ้
เมื่อกี้ฉันเห็นมันลอยกลางอากาศแล้วฉันไปเก็บฉันก็สุ่มอะไรมาสักอย่างก็ไม่รู้เว้ย
แล้วมันคืออะไรอะอะไรสักอย่าง
เออมันเป็นรูปจรวดเหมือนฉันจะวิ่งเร็วขึ้นนะ
โอ้ยแบบเก็บ status หรือเปล่า
ไม่รู้อาจจะเป็น buff ชั่วคราวละมั้ง
เออน่าจะประมาณนั้นเอาล่ะทุกคนฟินไหมทุกคนฟินหรือเบื่อครับ <laughs> คนเล่นนะฟินนะแต่คนดูจะเบื่อหรือเปล่า
ตอนนี้นายไถไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
หลาฉันถ่ายไปตอนนี้ 88% แล้ว
ฉันไถไป93เจ้ากบ
เอ้ยโชว์เหรอทำเป็นโชว์ฉันแหละ
เอ้ยมืออาชีพกับมือสมัครเล่นก็งี้แหละนะ
เอาว่า
ไหนฉันลองกดรีย่าหน่อยสิ
ถ้าลียามันก็น่าจะแบบว่าต้องทำใหม่หมดนะ
อืม โอ้แต่ก็ดีนะเจ้ากบหาตังค์ง่ายมากเลย <laughs> โอ้ยสบายเลยเจ้ากบรีย่าเนี่ย
เออลองรีย่าให้ทุกคนมาเสียเงินไหมโอเคไม่เสียนะฮะ แล้วก็เก็บเงินใหม่เออก็สบายนี่หว่านะ
เออโอ้ย
เราจะได้แบบว่าขับแบบชิวๆเลยไม่ต้องมาเล็งหญ้าที่เหลือนะครับ
เจ้ากบนี่ไงเห็ด
เฮ้ยขอลองเก็บหน่อยสิ มันคืออะไรทุกคน
เอาเลย
เก็บไปนะฮะอ๋อมีสุ่ม
เออ
อ๋อนี่คูณ2 speed โอเค มันจะได้ buff ชั่วคราวประมาณนั้นหรือเปล่านี่ไงประมาณ20วิทุกคน
โอ้เป็นไงบ้างเจ้ากบรู้สึกถึงความเร็วหรือเปล่า
โอ้เร็วมากเลยเหมือนขี่มอไซค์ใกล้มีเงิน 300,000 แล้วเว้ยจะไปซื้อรถคันใหม่
เฮ้ย
โอเคตอนนี้มีเงิน 300,000 แล้วไปซื้อรถเลยฉลามคันนี้เลยทุกคนครับนี่ 300,000 นะฮะ speed 33 แล้วก็คูณ 3.5 10 range นะครับผมซื้อเลยนะครับ นี่ 300,000 ลองดูซิโอ้ลองขับดูซิเอ
ปูนจะจักจะจัก็จักปูนปูนเฮ้ยเดจาวูแอชฟิจูบเฟจีฟอร์โอ้โห
น โอ้
เฮ้ยเจ้ากบถ้าฉันเก็บตังค์ได้250,000ฉันจะเอาไปสุ่มสัตว์นะเว้ย
เอาเลยฉันว่าจะเก็บ 600,000 มาไปแมปอื่น
โอเคฉันมี250,000แล้ว
เออลองไปสวมดูรอบนี้จะโดนดีหรือเปล่า
โอ้โห
กี่เปอร์เซ็นต์
40%
โอ้ย ตัวหาง่ายสุดละ
เออหาง่ายสุดเลยเจ้ากบ
ฉลามเป้าหมายต่อไปเราคือไปเมืองอื่นดีกว่าน่าเก็บเงิน 600,000
เข้าใจแล้วเจ้ากบ
ตอนนี้นายมีเท่าไหร่แล้ว
ฉันมี170,000
โอเคฉันมี 300,000 แล้วอีกครึ่งหนึ่ง
ของฉันอีกตั้งเยอะ
จะลองไปแมปอื่นดูทุกคนครับเริ่มเบื่อแมปนี้แล้ว
<laughs> ไม่ฟินแล้วเหรอเจ้ากบ
<laughs> มันก็ฟินอยู่แต่อย่าไปดูแมปอื่นด้วยบางทีอาจจะแบบว่าตัดหญ้าในหิมะอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ตอนนี้ฉันมีเงิน600,000แล้วมาฉลาม
เฮ้ยนายสุ่มสัตว์สักตัวสิเจ้ากบรอฉันยังไงเล่า
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเก็บต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง600,000แล้วกันนะ
ได้500,000เอาไปสุ่มสัตว์500,000ดีกว่าโอ้โห
อย่า ไปแมปใหม่ก่อน
เฮ้ยได้600,000แล้วเจ้ากบ
โอเคไปเลยไหมมาซื้อแมปนี้เลยทุกคนครับ
เฮ้ย
ราคา600,000 ซื้อไปเลย
โอ้ยซื้อทีจนเลย
ใช่เหลือเงิน190,000ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะมีให้สุ่มสัตว์100,000หรือเปล่านะไปดูก่อนเฮ้ย
เออ
ตัดหญ้าในหิมะจริงด้วยว่ะ
โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยรู้สึกขับช้ามากเลยเจ้ากบ
เฮ้ยเออว่ะหิมะมากินล้อหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูตรงสุ่มไข่กันทุกคนครับว่าราคาเท่าไหร่นะฮะจะได้เก็บเงินถูกโอ้โห อันนี้4 ล้าน
เฮ้ยอันนั้นไข่แพงที่สุดหรือเปล่าเจ้ากบ
ไม่นี่8 ล้านแพงสุดปะเนี่ย8 ล้านเนี่ยอันนี้2 ล้านโอ้โหหลักล้านทั้งนั้นเลยว่ะอันนี้1 ล้านทุกคนโอ้โห กลับไปสุ่มแบบเดิมดีกว่านะสัตว์
กลับ กลับไปสุ่มแบบเดิมดีกว่า <chuckles>
เอ อตัดหญ้าในโลกหิมะต่อไปทุกคนแล้วไอ้รถมากี่บาทวะเนี่ยต่อไปเนี่ย900,000นะฉลามแน่รถต่อไปมันดูคันเล็กมากเลยนะทุกคนครับน่าจะแบบว่าดีนะจิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่าคันนี้
เฮ้ยเล็กพริกขี้หนูเจ้ากบ
เอ้ยแต่หญ้าในโลกนี้ตัดไม่ฟินเลยว่ะ
เออมันดูขาวไปเหมือนกับพื้นเลยอะเนาะ
ใช่มันดูแบบว่าเทาๆไงไม่รู้ ดูสิทุกคนไม่ฟินเลย
เฮ้ เฮ้
โอ้โห
900,000แล้วเจ้ากบ
มีเงิน900,000แล้วแหละ
ใช
เอ้ย่มีเหมือนกันไปซื้อดีกว่าไหม
อ้าวเฮ้ย
<laughs> เป็นคันสีเขียวที่ดูเล็กมากทุกคนครับซื้อเลยไป รวยโอ้โหแต่ของจริงไม่เล็กเลยว่ะ
โอ้โหอย่างกับรถพี่ดอม
เอ้ยพี่ดอมขับรถตัดหญ้าเลยไง
<chuckles>
ลองถ่ายดูซิ โอ้เฮ้ย มันดูเร็วแล้วก็แรงมากเลยอะ
ฉันมีตังค์เหลือ100,000พอดีฉันเอาไปสุ่มสัตว์ดีกว่า
เฮ้ยเอาวะ รวยรวยว่ะ
โอ้สัตว์10%เจ้ากบ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงดิเว้ยเฮ้ยระดับแรเลยนะเว้ย
เอาว่ะ
<chuckles> ดวงเริ่มมากำลังใจเริ่มมี <chuckles>
เฮ้ยฟินไหมทุกคนฟินไหม
ฟินหรือเปล่าเฮ้ย
แบบนี้ทำมาเพื่อความฟินของคนเล่นโดยเฉพาะแต่ว่าคนดูนี่น่าจะได้ความเบื่อไปนะ
<chuckles>
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะแบบนี้ก็เป็นแบบที่เล่นสบายๆนะ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไปแล้วไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฟินไหมเฮ้ฟินไหม